หลังจากกดเซฟแล้วนะครับ ให้เราโดดลงไปด้านล่างเลยนะครับ มันจะมีน้ำอยู่เนาะข้างล่างรูปปั้นนะครับ ข้างล่างรูปปั้นก็จะมีคันโยกอยู่นะครับ ก็เข้าไปโยกเลยทีเดียวเชียวครับแหมอยากโยกอย่างอื่นเหมือนกันนะครับเนี่ยแหมเคโทสบอกคิดถึงสาวบนเรือ หลังจากที่มีแสงออกมาจากปากรูปปั้นแล้วนะครับ ให้เราปีนขึ้นไปด้านบนครับ แล้วก็ไปหันหัวรูปปั้นนะครับ ให้ไปหาประตูที่มืดมิดนั่นเองครับ นี่ความอลังการก็จะมาถึงครับทุกคน ความยิ่งใหญ่นี่มันคืออะไรครับเนี่ย แล้วก็วิ่งเข้าไปยังประตูได้แล้วนะครับ แต่ถ้าว่าเราจะได้เจอกับลูกบอลไฟเต็มไปหมดเลยนะครับ และให้เราสังเกตประตูด้านข้างนะครับ มันจะมีประตูอยู่เนาะ ก็คือให้เราเข้าประตูในนั้นแหละทุกคนมันจะมีทางไปต่อนะครับ แต่สุดทางก็จะมี achievement ให้เราเก็บเนาะ และให้เรามาด้านซ้ายมือนะครับ ทุกคนนะ สักประตูหนึ่งแหละนะก็ลองสุ่มดูนะครับ ในนั้นจะมีทางไปต่อให้กับทุกคนนะครับ ไม่รู้ว่าเกมมันจะสุ่มให้เราหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นให้เราเดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับ กำจัดพวกกีกีให้หมดนะครับ และเราจะได้เจอกับตรงนี้ครับทุกคน นี่ก็ได้เจอกับแท่นไม้ครับทุกคนนะที่อยู่โคตรสูงเลยนะครับ บอกเลยว่าใครกลัวความสูงนี่มีหดแน่นอนนะและมันก็จะมีจุดหนึ่งนะครับ ทุกคนนะ มันจะมีเชือกอยู่เมื่อกี้นะครับ ให้เรามาทางขวาก่อนนะครับ ให้มาเก็บกุญแจแห่งการคิดคร่ำครวญนะครับ เมื่อกี้นะ ก็เก็บไว้นะ เพราะว่ามันจะเอาไปใช้เปิดอะไรสักอย่างนะ และทีนี้ให้เรากลับมาจุดที่มีเชือกนะครับ ให้เราโหนเชือกลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะพาเรากลับไปยังจุดนี้นะครับ ก็คือมันจะอยู่ด้านหลังของประตูเมื่อกี้แหละทุกคนนะ นี่เลย มันก็จะทำการเปิดประตูตรงนี้ออกนะครับทุกคนนะแต่เหมือนมันเปิดไม่สุดนะ สังเกตดูนะครับ มันจะมีโซ่คล้องอยู่นะครับ และให้เราวิ่งตามทางมาเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมาโผล่ที่ห้องเดิมนะครับ ทุกคนนะ นี่ห้องนี้เลยครับก็เหมือนมีตัวอะไรสักอย่างนะครับ ที่กำลังจะพังประตูเข้ามานะ แล้วก็วิ่งไปดูนะครับ ทุกคนนะว่ามันคืออะไรนะครับ ไม่อยากรู้อยากเห็นครับจังหวะนี้ โอ้โห เข้าสู่ฉาก cutscene บอกเลยว่า โอ้โห เจอกับ วัวขนาดใหญ่ครับทุกคนนะไอ้ตัวนี้ครับ มันมีชื่อว่าผู้พิทักษ์แห่งแพนโดร่านะครับ มึงจะมาเอาแพนโดร่ากูไปเลยโลน กูไม่ให้มึงหรอก นี่ โอ้โห โชว์ ความยิ่งใหญ่นะครับและวิธีในการจัดการมันนะครับ เราต้องตีมันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะล้มเนาะ พอมันล้มแล้ว มันจะมีตัว O อยู่ด้านหลังหัวของมันนะครับ ทุกคนนะ และให้เราจัดการมันนะ แต่รู้สึกว่าจะต้องให้เรา ทำการกด quick time นะ quick time event ให้เป๊ะมากๆเลยนะครับ ไม่งั้นมันก็สลัดเราไปนะครับ ก็ต้องใช้ฝีมือนิดหนึ่งนะครับ แต่ทุกคนน่าจะเก่งอยู่แล้วแหละนะครับ นี่ก็จัดไปครับหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนหน้าหมุนหลังนะครับ นี่กระทืบลงไปให้นะครับ แล้วทีนี้มันก็จะยืนงงนะครับ ให้เราปีนบันไดด้านหลังของเรานะครับ มันก็จะมีคันโยกอีกแล้วครับท่านนะครับ และให้เราทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนนะ จนกว่ามันจะตายแบบนี้เลยนะครับ นี่และตีนมันนะครับ ก็จะไปเตะประตูด้วยนะครับ เปิดทางให้เราไปต่อนะ นี่ครับ จัดการแล้วผู้พิทักษ์แห่งเพนโดรา เฮ้ย ไอ้วัว เดี๋ยวกูเข้าไปเอากล่องเพนโดราแล้วนะเว้ย นี่ครับทุกคนเราก็วิ่งตามทางไปเรื่อยๆครับ เราจะได้พบกับวิหารหลุมศพลูกชายสถาปนิกนะครับ ทุกคนนะแล้วก็ได้กุญแจแห่งการค่ำควรคิดมาด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็คือ <laughs> วิหารลูกชายของอิตาลุงสถาปนิกที่เราเพิ่งไปเด็ดหัวมานะครับแล้วก็มาดึงหัวของลูกชายด้วยนะครับ จังหวะนี้ เฮ้ยกูได้หัวพ่อมาแล้วเอาหัวลูกไปด้วยครับจังหวะนี้ก็น่าจะเป็นการสืบทอดเนาะเพราะว่าวิหารแพนโดล่านี้น่าจะสร้างนานนั่นเองครับ และทีนี้ให้เรากลับมาที่เดิมนะครับเราจะได้เจอกับท่านเฮดีสเทพเจ้าแห่งนรกนะครับ
Your progress is impressive, Kratos, but your skills will not carry you to your ultimate goal.
หน้าตาโคตรน่ากลัวแล้วทุก คนนะ ท่านก็จะบอกว่าการกระทำของเจ้าน่าประทับใจมากแต่มันยังมีพลังไม่พอนะไอ้โลนข้าขอมอบพลังแห่งเฮ
I offer you the souls of Hades itself, the souls of the dead, who stand ready to fight by your side.
ดีส ลูกสมุนของข้า วิญญาณคนตาย
Take this weapon, Kratos.
ใช้พลังนี่
Take this power
ปราบศัตรูซะ และจัดการเหล่ากี
and use it to defeat your enemies.
กีแถวนี้ให้หมดแล้วไปรับแพนโดล่ามาซะนี่ครับทุกคน และพลังนี้เขาเรียกว่าพลังกองทัพของเทพเจ้าแห่งนรกนะครับ ก็คือของตาลุงเฮดิสเมื่อกี้แหละนะครับ และพลังนี้โคตรชอบเลยว่ะทุกคนมันเจ๋งดีนะ ก็คือมันช่วยเราได้ดีมากเลยนะครับ หลังจากที่ทดลองเสร็จแล้วนะครับ เทพเฮดิสก็จะบอกทิ้งท้ายนะครับ ว่าด้วยพลังนี้เคโทสไปสู้ในนามแห่งโอลิมปัสซะ และทีนี้ให้เราว่ายน้ำตามทางมานะครับ เราก็จะกลับมาโผล่ที่เขาบงกชแห่งแพนโดรานะครับ ทุกคนนะนี่เลย <laughs> และนี้เราก็เอาหัวลูกชายมาใส่ประตูตรงหน้ารูปปั้นตรงนี้ครับ ทุกคนนะและน้ำก็จะลดนะครับ ทีนี้เราก็ได้เวลางมปลาแล้วว่าไปนั่นครับทุกคนนี่มันก็จะมีรูปเพชรขึ้นมานะครับ ให้เราหมุนตามผมเลยนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะ จนกว่าเราจะเจอช่องทางที่ประตูมันไม่เปิดเนาะแล้วก็มาเปิดประตูนะครับ ทุกคนนะ มันต้องมีอะไรแน่นอนนะนี่พอเราเปิดไปแล้วนะครับ ให้เราหมุนต่อนะครับ แต่ไปหมุนด้านนอกนะ มันจะมีจุดหมุน2จุดนะครับ นี่ให้เราหมุนมาที่ช่องเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กลับไปหมุนตรงกลางให้มันกลายเป็นช่องตรงนี้นะครับ ทุกคนนะ มันไม่มีชื่อช่องนะก็ดูตามรูปเอา นี่ครับเราวิ่งมาหลายรอบแล้วนะไอช่องนี้เนี่ยหลังจากนั้นครับเราก็ไปหมุนแบบเมื่อกี้นะครับนี่และแสงไฟมันก็จะเชื่อมกันครับทุกคนและกลไกมันก็จะเกิดขึ้นนี่เหมือนมันมีพลังเนาะ เหมือนเอาถ่านไปใส่นะครับทุกคนนะ <laughs> มีพลังแล้วทุกอย่างก็จะถล่มครับทุกคนบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากเลยครับ เฮ้ยตาลุงคนนั้นก็ยังอยู่อะเฮ้ย ไอ้ตาลุงคนนี้ก็เป็นนักรบสปาร์ต้าเหมือนกับเรานะครับทุกคนนะ แต่ดูเหมือนว่าแกน่าจะเกษียณแล้วนะ โอ้โหครับทุกคน นี่มันหนังฟอร์มยักษ์ชัดๆและทีนี้ให้เรากลับมายังจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็มาสับคันโยกเลยนะครับและเราจะได้ยินเสียงอาเทนาด้วยนะครับเธอก็จะบอกเรานะครับว่าพอเราขึ้นไปยังจุดสูงสุดของแพนโดล่าแล้วนะครับถ้าเราไม่ได้กล่องแพนโดล่ากลับมานะครับเราจะไม่สามารถออกจากที่นี้ได้นั่นเองครับแหมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยถ้ารู้ไม่น่าจะมานะครับ <laughs> เคโทสน่าจะนึกในใจนะครับถ้าหากล่องแพนโดล่าไม่เจอน่าจะได้กินข้าวลิงอยู่แถวนี้นะครับทุกคนนะ และทีนี้เราจะได้เจอกับปีศาจตัวใหม่นะครับแต่งตัวเท่จัดเลยนะครับนี่ควงดาบครับโชว์ซ้ายขวาด้วยนะครับไอ้หมอนี่มันมีชื่อว่าแพยักษ์ทาเซียนะครับแล้วก็จัดการมันไปนะครับทุกคนนะไม่เก่งหรอกนะครับไอ้ตัวนี้นะครับดูดิตีแป๊บเดียวตายแล้วนะครับแหมผมตัดเอานะมันก็เลยเร็วและพอเคโทสได้เห็น ตัวฮาปี้นะครับเค
Kratos had been in service to the gods long enough to know the Harpy had been sent as a warning,
โทสก็ นึกถึงตัวเองนะครับ ว่าตัวเอง ก็มีค่าเท่ากับตัวฮา
a reminder from his former master of the decision that had cost Kratos
ปี้ตัวหนึ่งนะครับทุก คนนะเนื่องจากตัว ฮาปี้ก็ รับใช้เทพแฮริสเทพเจ้าแห่งสงครามเหมือนกันนะครับและเคโทส
everything. Had it been that long since he'd almost met his end at the hands of the barbarians?
ก็ นึก ย้อนไปยังสงครามที่ต่อสู้กับบาบาเลียนอีกแล้วครับ ท่านนะครับว่าตอนนั้นน่ะ
That long since he traded everything
เคโทส กำลังจะแพ้สงครามแล้วก็เกือบจะตายด้วยนะครับและเคโทสก็ได้แหงนไปบนฟ้าแล้วก็ร้องเรียกเทพเจ้า
to save himself. The sky split apart,
แฮริสนะครับแฮริสช่วยข้าด้วยถ้าท่านไม่ช่วยข้าจะไม่เปิด
and the god of war stepped through.
member ให้เทพแฮริสก็
Descending from Olympus,
โผล่ออกมาครับ ทุกคนนะ
he saw the makings of a god
เทพแฮริสก็บอกว่ามึง เรียกกูทำไมเนี่ยโอ้โหกูอยู่กับสาวๆอยู่เนี่ยพอลงมา
in a mere mortal. Ares would save Kratos.
เสร็จแล้วนะ
He would turn him into the perfect warrior,
ครับเคโทส ที่ กำลังต่อสู้กับ
his servant on earth.
สงครามอยู่นะครับก็ได้มาคุกหัวเฮ้ย ไม่ใช่สิคุกเข่า
Only a simple pledge of loyalty was required.
อ้อนวอน แก่ ท่านเฮริสนะ
My life
ครับท่านเฮริส
is yours, Ares.
ถ้าท่าน ช่วยข้าชนะ
From this day,
สงครามใน
I shall carry forth your will.
ครั้งนี้ ชีวิตของข้าจะเป็นของท่านตลอดไปไปไป
And his fate was sealed.
As promised,
นี่เลยครับ
Ares rescued his
เทพเจ้าแห่งแฮริสนะครับก็ได้เบ่งพลังขึ้นเต่านะครับจัดการเหล่าทหารของเหล่าบาบาเลียนจนหมดแผ่นดินเลยนะครับโคตรโหดโดดยิงนะครับจังหวะ
Kratos. And only a sword and shield would befit the newest servant of the god of war.
นี้นะครับ และหลังจากนั้นชีวิตของเคโทสก็ได้เป็นของเฮริสไปนะครับทุกคนนะและเคโทสนะครับก็ได้รับพลัง
The Blades of Chaos,
เป็นดาบแห่ง
forged in the foulest depths of Hades.
หายนะ จากเทพเฮริสด้วยนะครับและดาบนี้นะครับมัน
Once attached, the chains remained so,
ก็จะมีโซ่อยู่นะครับและโซ่นี้
chained and seared to the flesh, a part of the bearer's body,
มันก็ ได้ หลวมรวม กันกับตัวของเคโทสแบบถาวรไปเลยนะครับแต่ที่จริงแล้วเคโทสนี้จะได้
a permanent reminder of Kratos' pledge. In return, ultimate
ดาบของเทพมานะแต่เคโทสไม่มีสิทธิ์ได้
power. The rage of Ares exploded from within,
มาก็เลย ได้ดาบแห่งหายนะไปนะครับแต่หลังจากที่เคโทสได้
even for Kratos to pay.
ใช้ดาบแห่งหายนะแล้วนะครับเคโทสก็รู้สึกว่าตัวเองมีพลังเพิ่มมากขึ้นเพราะดาบและไม่อยากจะกลายเป็นลูกน้องของแฮริสโถเขาอุตส่าห์มาช่วยนะครับและเคโทสก็บอกกับฮาปี้นะครับว่าไปบอกเจ้านายแกซะแฮริสเทพแห่งสงครามข้าไม่ใช่ขี้ข้าของเจ้าอีกแล้วข้าจะหากล่องแพนโดล่าให้เจอข้าจะใช้มันกำจัดเขาซะ เล่นไปเล่นมาพี่เคโทสของเรากลายเป็นตัวร้ายซะงั้นเชียวนะครับตอนนี้นะและตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ผาแห่งความบ้าคลั่งครับทุกคนนะให้เราปีนเชือกข้ามมานะครับเราจะได้เจอกับประตูแรกนะครับประตูแรกนี่ผมเล่นไม่ผ่านผมก็เลยวิ่งออกไปนะครับทุกคนนะแต่เราสามารถที่จะกลับมาตรงนี้ได้นะครับถ้าใครเล่นผ่านก็เล่นไปก่อนเลยนะครับแต่ผมไม่ผ่านนะผมก็เลยลงมาด้านล่าง <laughs> แล้วก็เข้าไปยังประตูแดงตรงนี้ครับทุกคนนะแล้วก็ หมุนกลไกตรงนี้แล้วก็ข้ามไปด้านหน้านี่ครับทุกคนนะนี่เราจะได้เจอกับทางตันครับไปไหนต่อวะเนี่ยและเราต้องตามหาอัญมณีนะครับทุกคนนะให้มาตรงนี้ก่อนครับวิ่งตามทางไปเรื่อยๆครับแล้วก็โหนเชือกลงไปเพื่อที่จะไปตามหาอัญมณีนะครับอัญมณีจะอยู่ในถ้ำตรงนี้นะครับก็เป็นอัญมณีของเทพเฮล่านะครับเป็นเทพแห่งการแต่งงานนะครับแต่ในภารกิจนี้ครับเราต้องมาหมุนกลไกตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะต่อจิ๊กซอว์หินนั่นเองครับทุกคนนะนี่เลยก็ต่ออยู่ครึ่งชั่วโมงครับทุกคนนะกว่าจะผ่านเนี่ย <laughs> หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้อัญมณีสีเขียวของเทพเฮล่ามานะครับก็เป็นเทพแห่งการแต่งงานนะครับบู๊มาทั้งเกมก็ทุกคนกลายเป็นเกมต่อจิ๊กซอว์ไปแล้วครับจังหวะนี้นะ หลังจากนั้นให้เราวิ่งกลับมานะครับแล้วก็ไปปีนโขดหินตรงนี้นะครับทุกคนนะปีนไปเรื่อยๆแหละนะครับจนกว่าจะพบคันโยกนะครับก็โยกมันซะครับทุกคนเราก็จะได้เห็นฉาก cutscene นะครับบอกเรานะครับว่าเราสามารถที่จะกลับไปยังทางเดิมได้นะครับทุกคนนะ นี่ก็คือตัวเกมมันปล่อยให้เราวิ่งมาใช่ไหมแล้วทำไมมันถึงให้เรากลับไปจุดเดิมล่ะอันนี้งงเหมือนกันนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเราเข้าไปได้ตั้งแต่รอบแรกนะเราจะผ่านเลยหรือเปล่านะครับแต่ผมก็คิดถูกนะที่วิ่งมาก่อนนะครับทุกคนนะนี่เลยแล้วก็เอาอัญมณีมาใส่ตรงนี้นะครับและกลไกมันก็จะเริ่มขึ้นครับทุกคนนี่เลยมันก็จะเป็นสะพานนะครับมีหินโผล่ออกมานิดหนึ่งนะครับแหมงบหมดเท่านี้จริงๆนะครับดูทรง <laughs> แล้วก็ฝั่งนี้ครับจะเป็นหินตาแดงนะครับสีแดงหินสีแดงตรงนี้ครับเป็นของเทพอโฟไดนะครับนี่เป็นเทพอโฟไดเทพแห่งความรักนั่นเองครับที่เธอมอบพลังให้เราก่อนหน้านี้นั่นเองครับให้เรามาโผล่อีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับมีแค่พวก achievement แล้วก็พลังสีแดงๆให้เราเฉยๆนะครับให้เราวิ่งกลับมาที่เดิมเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็วิ่งกลับไปยังไอ้หินเมื่อกี้นะครับทุกคนนะที่มันโผล่ลงมานะไปยังประตูตาแดงนะครับวิ่งกลับมาโคตรไกลเลยบอกเลยนะครับเพื่อที่จะกลับมายังกลไกประตูตรงนี้นะครับนี่อีกทีนึงนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราทำได้ตั้งแต่ที่แรกเราจะผ่านเลยหรือเปล่าเนาะอันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเผื่อใครจะงงนะครับ แต่ว่า ไม่ต้องงงครับทุกคนลองทำตามผมดูนะครับนี่เราก็ต้องดึงออกไปนะครับแต่ผมตาย10กว่ารอบนะครับทุกคนนะกว่าจะได้เนี่ยโถพระเจ้าช่วยนะครับแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่มันผ่านนะครับผมทำแบบนี้เลยนะผมไม่ได้เตะหินเลยนะครับทุกคนนะนี่ดึงออกมาแบบเฉยๆเลยนะครับนี่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ จนกว่ามันจะมีเสียงกลไกดับนะครับเราก็โดดขึ้นไปบนหินนะครับแล้วเราก็จะได้อัญมณีของเทพอโฟไดต์มานะครับเทพแห่งความรักกว่าจะได้อ้วกแทบแตกนะครับทุกคนนะหลังจากนั้นเราก็กลับมายังจุดเดิมนะครับแล้วก็ใส่อัญมณีของเทพเฮรากับเทพอโฟไดต์ไปนะครับและสะพานมันก็จะมีกลไกนิดนึงด้วยนะครับให้เรากระโดดข้ามไปนะครับแหมวิ่งผ่านเฉยๆไม่ได้นะครับลูกพี่เนี่ยเอาทุกเม็ดเลยทีเดียวเชียว
The path before Kratos was clear, but still,
และวิ่งไปสัก พักหนึ่งเคโทสก็ได้เหลือบ
the memories came rushing back,
มองไปเห็น ดาบหายนะของตัวเอง
as familiar and permanent as the blades chained to his wrists.
ที่มือนะครับก็ นึกถึงความ ทรงจำอีกแล้วครับทุกคนนะก็เป็นความทรงจำที่เคโทสได้ตกเป็นทาสแห่งเทพแห่งสงครามนะครับก็ได้เข็นฆ่าผู้คนไปมากมายนะครับเด็กคนแก่คนชราคนพิการเก็บเรียบเลยทีเดียวเชียวนะครับเขากับทหารได้ทำตามคำ สั่งนั้น
Emboldened by the god of war,
โดยไม่มีวันสิ้นสุดเลยนะ ครับก็คือเข็นฆ่าผู้คนมาเรื่อยๆเลยนะ
Kratos' army was ruthless. He feared nothing.
ทั้งที่ทหารของเค โทสนะครับ
Yet there was something about this,
ลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ
something forbidden.
และชาวบ้านที่เกลียดชังนะครับก็ได้เริ่ม ทำวิหาร
All his instincts told him he should never cross its threshold,
ต่อต้านเทพเฮริ สนะครับแต่ แน่นอนนะใครที่ต่อต้าน ตายเรียบนะครับและวันหนึ่งเคโทสก็ได้พบกับยายแก่พยากรณ์นะครับแหมขอ
never step inside. Beware, Kratos. The dangers in the temple are greater than you know.
เวอร์ชั่นสาวๆหน่อยไม่ ได้เลยครับเนี่ยขอตุมๆหน่อยนะ
But the village oracle's warning fell on deaf ears.
แกก็มาห้ามเรานะ ครับว่าในวิหาร น่ะมันอันตรายอย่าเข้าไป
His ambition would not be denied.
นะแต่เคโทสก็ไม่ฟังนะ ครับเคโทสก็เข้าไป
All who opposed him
ฆ่าชาวบ้านข้างในตายเรียบหมดเลยนะครับ แต่ชัยชนะที่ได้มากลับมีแต่ความว่างเปล่าครับทุกคนนะ เหมือนเพลงละครไทยเลยทีเดียวเชียวนะครับ แต่ภาพที่ เขาได้เห็นมันก็ติดตาตรึงใจเขาไปตลอดกาลนะครับ และเหตุนี้ทำให้เคโทสตัดสินใจว่าจะไม่รับใช้เทพแห่งแฮริสอีกต่อไปนะครับ และสิ่งที่เคโทสต้องการในตอนนี้นะครับ ก็คือการกำจัดแฮริสเทพเจ้าแห่งสงคราม และเทพเจ้าแห่งสงครามก็คือชื่อเกม God of War นั่นเองครับ นี่ก็คือที่มาของชื่อเกมครับทุกคนแฮริสเจ้าต้องชดใช้เรื่องในคืนนั้น และให้เราเดินทางไปต่อนะครับ มันก็จะมีจุดให้เราโหนเชือกนะ ให้เรากด O ค้างไว้นะครับ มันก็จะโหนเชือกได้ดีขึ้นนะครับ นี่เลยก็โดดตามกำแพงขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราก็จะมายังสุสานของสถาปนิกวิหารแพนโดราแล้วนะครับแหมก็ไปพังหลุมศพเขามานะครับ ทีนี้มาถึงสุสานเขาเลยนะครับ <laughs> จังหวะนี้นะครับ พังมันให้หมดนะครับ ไอ้ที่นอนอยู่ในโรงน่าจะเหงื่อแตกนะครับ ตอนนี้นะ มึงมาทำไมเนี่ย ทีนี้ให้เรากระโดดข้ามมาเลยนะครับ มาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ แล้วก็ปีนไปด้านบนนะครับ ทุกคนนะ มันก็จะมีกลไกที่ให้เราเอาหินมาวางไว้ตรงที่มันแตกๆนะนี่เลย แล้วก็สับคันโยกไปครับ จุดด้านล่างก็จะเปิดขึ้นนะ และทีนี้ให้เราเอารูปปั้นนะครับ เอาลงไปด้านล่างของหลุมเลยนะครับ แล้วก็มาใส่ไว้ตรงนี้เนาะ ทีนี้ให้เรากลับไปด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้แท่นหินนะครับ นี่เอามาวางไว้ตรงนี้2ปุ่มเนาะ ทีนี้ให้เราวิ่งกลับไปจุดเดิมครับ แล้วก็มาประลองความเร็วกันอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้จะไม่ตัดครับทุกคนเพราะว่าตายไป10รอบ <laughs> นี่ครับกระโดดมา มันยากจริงๆครับ บางครั้งนะครับ ไอ้ ตัวกลไกนะครับ มันก็ไม่ตรงด้วยนะครับ มันก็เป็นจังหวะเนาะก็อาจจะมีตายกันบ้างนะครับ นี่เห็นปะพอจะผ่านมาได้ครับเนี่ยตกตายไปหลายรอบ และด้านในนะครับ ก็จะมีสถาปนิกนะครับ ที่กำลังนอนเน่าอยู่ครับทุกคน เราเข้ามาด้านในนะครับ ก็ไปหักหัวเลยนะครับ นี่ใครไม่รู้นะครับ เขาไม่ได้บอกนะครับ แต่ตอนที่เราได้หัวมานะครับ มันบอกว่าหัวของ hunter นะครับ นี่เลย ขอหัวหน่อยเจ๊ เฮ้อโอ้โห เจอใครนี่หักหมดนะครับ นี่เลยหัว hunter นะครับ พอเราได้หัวมาแล้วนะครับ ก็เอาหัวมาวางไว้ตรงนี้ครับทุกคนฮึบ และเส้นทางมันก็จะเปิดขึ้นนะครับ แล้วก็วิ่งไปต่อเลย